เดี๋ยวนี้ PUBG LITE มันไม่เดือดเหมือนแต่ก่อน
เจอเจอปืนที่ใช่สักที แม่งหาทั้งเกม เจอแต่ลุงซุงลูซี่ไม่เล่น มา ยังไม่พร้อม สโคก แล้วใช้สโคกสี่ไปก่อน สโคกหกยิงคุ้มไม่ไหวหรอก ผมไม่เล่นเก่งเลยมากหรอก ก็พอได้อะ นี่ผมเล่นโหมดเลยนะบุบงคอที่หนึ่งครั้งแรกนะ มุมมองที่หนึ่งนะ ผมชอบเล่นแต่หลังมุมกล้องไง ผมเลยโชว์ฝีมือที่เล่นเคาน์เตอร์สไตร์มามันเกี่ยวได้เปล่า มันไม่เกี่ยวหรอก มันคนละเกม เนี่ยลงตรงนี้เจอยาเยอะเนี่ยโอ้โหยาบ้ากูเจอแล้ว สวยเพื่อนสวย อืม ถ้าตามทฤษฎีนะผมเลือกนี่เป็นอาก้าก็ได้มา ไม่สนหรอก อาก้าสโคปสี่โอ้โหเจริญครับ แม่งถ้ากูเจอตอนหน้ากูเข้าสโคปซูมกูว่าตากูลายแน่ ลายจนกูเป็นยุงลายแล้วนะ คือจังแหละคุมบ่ไหว เนี่ยผมหลอนเสียงเกมเนี้ย นึกว่าเสียงเพื่อนไม่ใช่มันเสียงศัตรูเว้ย ผมหลอนนะ เรื่องจริง เรื่องเกมเนี้ยหลอนมาก พ่อมึงนะ ผมปล่อยให้ทีมยิงกันไปผมกินยาก่อน ไปต่อ แม่งนึกว่าศัตรู นึกว่าเพื่อนไม่ใช่ศัตรู แม่งกาดยับเลย เกาะกูเสียหายหรือเปล่าเพราะหมด หมดเนาะโหดกว่า PUBG ครับ PUBG Mobile โหดอยู่แล้ว PUBG Mobile หมดแม่งติ๊งต้อง ง่อยอ่ะ ปัญญาอ่อนด้วยเฮีย แม่งไอสัตว์ บางครั้งแม่งก็กวนส้นตีนนะเว้ยแม่งไอสัตว์วงสุดท้าย หลบอยู่หลังหินอยู่ดีๆไอสัตว์หมดแม่งปิ้งปิ้งปิ้งไอสัตว์ แม่งไม่มีทางเลือกไง แม่งยิงเลยไอสัตว์ปาระเบิดไม่ใส่กูไม่หยุดเลย ไอเหี้ยศัตรูตัวจริงอะแม่งปาระเบิดใส่กูไม่หยุดยั้งเลย ไอ้เหี้ยเลยหมด ใครมีเลขดอทมั่งเลขกับสโคกสี่ ไม่มีถูกต้อง
มามามามีเบอร์เบอร์สามนี่
โอเคครับ พ่อมึงจะลงยังไงดิ อากาศมันไม่เหมาะกับสโคกสีหรอก บอกไง มันถ้าเหมาะมันจะบอกแบบไม่นั่นนะ เฮ้ย กูกดเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ ว่าก็ไม่ครับแม่ละผมผม อ่ะสมองละลืมแล้วเฮีย เนี่ยผมเป็นอะไรไม่รู้ กด เกมเขาบอกให้ปุ่มกดปุ่มตามที่บอกนะผมกดผิดผมจะเออไปนิดนึงเออ ถ้าบอกให้กดแบบมัน ยู เอส ผมกดแบบ ยู เอส อยู่ดีๆไปกด เอ ดี ขึ้นมาไม่ดีเออครับรอยเฮียเลย แม่งเออทีนี้แล้วก็นึกว่าทำอะไรไปวะ แบบนั้นแหละ ใช่ครับสมองผมดีเกินไป โอ้อาก้าเพียบเลยมา เอาว่ะ นี่ผมได้ปืนอะไรมาเฮ้ย ดูดิ อยากได้คาเก้าแปด แต่เสือกได้อะไรวะเนี่ย ดี เอ็ม อาร์ เฮียอะไร มินิสิบสี่ ว้าว คนเติมเกมไม่เติมหรอกเขาสุ่มกล่องได้ของ เขาโชคดีเกินนะไอ้สัส เฮ้ย โอ้เจริญครับพี่แม่งแย่งคิวกู โคตรทีมดีดีเด่นเลย ยังไม่ไปสำรวจเลยขอสำรวจก่อนดิตึกนะ ทีมดีดีเด่นจังเลย อะไรวะ แล้วของดีที่มีอะไรบ้าง ชัด โอ้ดีหน่อยเออยังดียังดียังดี ยังดี ยังดีมีแค่เนี้ยเออเพิ่มแล้วก็รีโหลดเร็ว อุ้ย อะไรยิงกันวะเฮ้ย มีคนมาที่นี่แน่เลย ไม่ใช่ละว่ามันไม่ใช่ โอ้หมดหมวกสามเว้ยเฮ้ยเฮ้ยพลาดไม่ได้ ของมันต้องมีครับถูกต้อง แม่มึงเด้อ อุ้ยเกือบโดนหัวโอ้นายนะ ตายไอ้แก่ โอ้หมวกไม่เจ๊หมวกไม่โอ้โห มึงเก่งจัดจ๋า ไป เนี่ยผมยอมเสียเลือดเพื่อหมวกสามเลยนะ ขนาดเปล่ากูยังสามเลย เฮ้ย เอาจริงดิเฮ้ย กูยังไม่เจอสไนสามเลยเฮ้ยสไน เอ็ม สองสี่แต่คาก็แปดก็ได้คาก็แปดก็ยังดีกว่าเยอะ เออ สกินปืนเพื่อน ลายอะไรวะ เด็กข้างบ้านกู พ่นผนังนี่เองถูกต้องฮะ หนึ่งแม่งไปช้าไกลโอ้โห ผมเอาแค่กระสุนปืนพอละ เอ็มสองสี่ด้วยแต่ว่าคาก็แปดแหละเออ
ยังฟาร์มไม่เสร็จกันอีกอะ
หรอ
ยิงบอทเล่น
ดูดิ ของกูครบหมดแล้วนะ ขาดอย่างเดียวขาดก็ ใคร ใคร โอ้โหหมด มานี่มาเดี๋ยวนี้ เชตโต้ของดีของดี ของเจ๋มของเจ๋ง
บอททั้งเซิร์ฟแล้วมั้ง
มีคน
น่าจะมี ถ้า mod น่ะมันจะเหมือน PUBG Mobile ถ้าเป็น mod น่ะมันจะไม่มีในเกาะเกิด ใช่เปล่าวะ
บอทอะอยู่ในเกาะเกิด
เหรอวะ โอ้ สมองกูเบลอ แล้วไม่มีใครรอกูเบลอ
เยอะมากเลยนะเนี่ยบอท
เบลอมากเลย จัดก็ว่า
พอยิงไปยิงมายิงเพลินนี่ก็เจอคนยิงอีก
มิราม่านี้หนักกว่า เอ้า กูผิดที่อะไรเนี่ย เอ้า เกม เอ้า โอ้โห กูเตี้ยมากเลย ไอ้แต่กระโดดนิดเดียวขากูหักเทพตายนี่กู ไอ้สองรับเราด้วย ขับหนีขึ้นมานี่
ไปโรงเรียนเหรอ
ป่าครับ สัปดาห์หน้าผมไปเรียน มันเว้นละสัปดาห์
ไม่ไม่ไม่รถมารถมารับแล้วเนี่ย โรงเรียนเปล่า
รถตู้โรงเรียนบ้านพ่อมึงครับเป็นแบบนั้น ไอ้สัตว์ถ้ารถตู้ไปเที่ยวก็แบบสไตล์คนขายของเขาอะผมเห็นรถตู้แบบนั้นขายของอะเขาเอาตรงนี้ออกแล้ว ขายเกี่ยวกับเสื้อผ้ามั่งแล้วก็ไว้หน้านะทำผัดไทยขายผมยังเห็นเลยขนาดพับจีกระบะไทยที่ในแมปสน็อกยังมีเลย มา นั่งหลังครับแล้วก็นี่ครับถูกต้องครับ <laughs> ล้อเล่นฮะไม่ทำหรอก ทำถือว่าเหี้ยนะว่าการหนักเลยนะ นี่ผมเพิ่งล่น หมด มุมมุมที่หนึ่งแล้วเนี่ย ถือว่าเล่นยากไหม มันก็ไม่ยากมากนะ ถ้าคนเล่นเกมแบบ First Person Shooter แล้วว่าหมุกโมกองแบบ
ออก
จัดตาเราแหละเออ หยุดครับ ห้องหยุดไอ้ รู้ปะมึงเสียกระสุนโดยใช้เหตุนะ มึงก็ไม่ได้คิวด้วย ใครเห็นคาเก้าแปดบอกด้วยจะเอา
โอ้ยเมื่อกี้นี่เห็นอยู่
อยู่ในโบสถ์อะข้างล่าง เดินดูให้ดี
โชคดีว่ะเพื่อนบอกโอ้โห ของขยะไอ้สัตว์ อ้าวทิ้ง เก็บ ต่อไปก็อืม หึ หึ ยิงผนังโบสถ์โคตรอับปีเลยหมด รอด้วยรอด้วย
ไปพาไว้รอบเลยมาแล้ว
เออ สงสัยหมดน่าจะเยอะนะเซิร์ฟที่แล้วเจอคนแค่ประมาณสามตี้ ตี้นี้อาจจะไม่เจอเลยอาจจะเจอแต่หมดเลย เออเว้ยผมก็อยู่ประมาณสามสิบยี่สิบเก้านะ นัดเล็กๆพ่อมึงหนึ่งไม่เอา มา ทำไมผมไม่ทำแบบ กราฟิกวิดีโอตัดต่อโอ้ขี้เกียจทำทำไม่เป็นด้วยทำเป็นบางส่วนคือ หน้าปกคลิปแหละดีไซน์กับ Paint มั่ง Photoshop บ้างแบบนี้ นะ ทำไม่เก่งหรอก ถ้าทำผมก็เหมือนขี้อะ มันต้องแบ่งของมั่งเด้อ หยุดปึ๊บ มุมว่ามี ขอแค่กระสุนครับถูกต้อง เป็น เอ็ม เค สิบสี่ ถูกต้อง
เอมาผมเนี่ย
โอ้ ยิงอะไรไปวะ
เฮ้ยรถมันไหลเองอะล็อกรถยังไงอะ
ก็เวลาจอดให้สนิทก่อนพี่แล้วก็กดชิป space bar
อ๋อ
กด space bar ดีมันจะเบรก
รถไหลลงเขาอะ
เฮ้ยเข้า red zone ภายในหนึ่งนาทีนะ red zone จะระเบิดแต่ว่ามันก็ปล่อยระเบิดลงมาหนึ่งนาที หนึ่งนา
เข้าโบสถ์ก่อนก็ได้มะ ไปบวช
เอ้ยเข้า red zone ทำไม โอ้โหไอ้สัตว์เข้ามาทีนี้กูตายกูจบเลยนะ ชีวิตกูจบเลยนะ กูจบโอ้ยรถทับกูพอมึงเถอะโอ้โห พอเล่นยังไม่ทับ ผมไปหลังคาโบสถ์แป๊บไหม อย่างบอกให้ยังไม่มีแม็กเทพเลยมีแต่แม็กเทพสไนนะ ต้องการแม็กเทพ เอ อาร์ หรือเปล่า เปล่าครับ ไอสัตว์กลัวหนักยามากกว่าผ้าพันแผลตั้งไอสัตว์เยอะชิบหายเลย เยอะโคตรเลย ผมจะไม่พยายามปากหมานะแต่มันเป็นจิตวิญญาณผมแล้ว อย่าบอกให้ผมปากหมาทุกเกมแหละเจอคนเหี้ยก็ด่าไปบางครั้งก็หลุดเองเออ จำได้ปะ PUBG คนเหี้ยแม่งทำอะไรผมรู้ปะ
ยิงกันเองซะแล้ว
แม่งทำอะไรผมรู้เปล่า แม่งผมถามว่า
คูณหกเว้ย
ผมบอกว่าพี่ ตรงนั้นมีศัตรูอยู่นะไอ้ที่พาราไดซ์รีสอร์ทนะไอ้ map สน็อกนะแม่งบอกคุยอะไรเอ้าไอ้สัตว์กูตกใจเลย กูทำผิดที่อะไรผมก็ด่าไปนี่ผมก็เริ่มอัดคลิปเลยตอนนั้นนะ แม่งไอ้สัตว์หูแม่งไม่ดีป่ะหรือพ่อแม่สั่งสอนยังไงไม่ให้ด่าคนที่ถามดีๆ ไอ้เหี้ย
วิ่งอีกแล้วไอ้จัด
อะ อะไรพี่ เฮ้ยมันพูดกับใครวะ ไม่กดไมค์เปิดเลยเฮ้ย เฮ้ย เออไมค์แม่งทะลุวะ พี่ได้ยินเปล่า มันไม่กดเปิดไมค์นะ แล้วไมค์มัน set auto เองวะ เฮียนี่จบเลยนะ อึ๊บ ไม่ถึงวะเก็บปืนแป๊บน่าจะถึงอะไปเลย PUBG LITE จะอัปเดตไหมเนี่ยโอ้ลดความ เรียบร้อย
โอ้ย
ต้องเดินไปแล้วมั้งนะ
เดี๋ยวหารถหารถกัน
หนึ่งนาทียังทันนะ
ปืน เอ ยู จี ใครเล่นบ้างใน AirDrop
เดี๋ยวนะอาก่อน
อ่ะ
เล่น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  เดี๋ยวตอนเนี้ยต้องวิ่งไปก่อน เพื่อนอะไรเนี่ยพาขี่รถ เจอ buggy อ่ะไปเอา buggy ก่อน
อ๋อครับ การขับรถปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้พาคว่ำ
เฮ้ยถ้าบักกี้ความทีนี้จบเกมได้เลยนะถ้าติดบั๊กนะ
ใช่ เคยด้วยแบบขี่แรงๆนี่แหละมันแบบปิ้นแล้วหมุนหมุนไปหมุนมาระเบิด
เออ
ตายเลย
เนี่ยเกมเนี้ย Unreal Engine สี่นะที่ทำอะ มังกี้ไม่มีปัญหาเรื่องอะไรวะรถความทิ้งระเบิดทั้งแมป
เดี๋ยวยืนโบกรถก่อนมีรถมารับหรือเปล่า
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 ไอ้สัตว์ แย่
มีคนอยู่ฝั่งนู้น
หรอ ไหนครับพี่
เดินอยู่นู่นในตะวันนู่น
ไหนวะ ไม่ใช่กูนะแม่งกอกกระบาลกูแตกไม่เอานะ
มีรถมาห้ามัน
ชนแม่งอะอะไรวะ เนี่ย
มีรถมา
อ๋อครับ
ตรงเนี้ย
สงสัยไม่ใช่คนละมัน ไอ้ชิคกูพูดผิดโอ้จบแล้วชีวิตกู
สองตัวอะไรเฮียอยู่
เอาพี่สามว่ารอกูเลย
สาม ไม่ต้องขับรถขึ้นมาไม่ต้องขับรถขึ้นมา
เดี๋ยวผมไปช่วยเขาแป๊บ ไม่ใช่คนแล้วตอนนี้มีไม่ใช่
เอ้ยยูจีอยู่ไหนเพื่อน
อยู่ใน airdrop ที่
ไม่ใช่หมดแล้วมีคนแล้ว
mark สีฟ้าเลย
มันเป็นคนแล้วใช่ครับไม่ใช่หมดแล้ว
มีตัววิ่งลงมาบ้านตัว ข้างล่าง ลงมาแล้วสองตัวเลย
ยิงกันนะครับ คือตอนนี้ตัวอัดผมไม่ค่อยมีเยอะผมโหลดเกมเยอะ
เอาไหมเอาตัวไหนเนี่ย บนเนินน่ะเหรอ
อย่าเพิ่ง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 
หายแล้วกู ทำไมคะทำไม
เฮ้ยเพื่อนคนข้างหลังว่ะ ข้างในมาหน่อย เดี๋ยววิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาแล้ว
โอ้ผมเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
แล้วถามรถดักยิงดักยิงดักยิงหลังก่อนเบอร์ที่ดูเพื่อนตรงเพื่อนนั่นแหละ
วิ่งขึ้นไปหาแล้ววิ่งขึ้นไปหาแล้ววิ่งขึ้นไปหาแล้ว ทางผมทางผมวิ่งขึ้นไปหาแล้วเบอร์สาม
พี่ไปช่วยสองก่อนเลยก็ได้ อ๋อไม่ต้องครับ ใครสโมกก็ได้
มันอยู่ตรง
เฮ้ยเราต้องเข้ามาหากันแล้วว่ะเบอร์สาม
โดนยิง โอ้โห
จบแล้ว โอ้ย ระวังด้วย พอดี
ตอนน่าจะได้อยู่มั้ง
โอเคผมแอบได้ละ
ไอสัตว์แมปนี้กูเกลียดมากเลย
ที่น้ำหญิงแม่นไปนะ โดนหัวกูทุกนัดเลย ที่เป็นเฮียแบบยาไม่ขึ้นล่ะ
โอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
จะตายแล้ว
ก็นี่
พี่คุ้มกันในหลังหินมีเออผมคุ้มกันเองก็ได้เป็นหมอด หมอดหมวกสามเฉยนึกว่าคน
คนมาข้างหลังข้างหลัง
คนมาคนมาข้างหลังมา
มาแล้ว
ข้างล่างนั่งตัวนึงข้างล่างซ้ายซ้ายซ้ายตัวนึง
หลังคนมา
ไอ้น้องซ้ายซ้ายซ้ายตัวนึงล่างหลังหลัง
อะไรวะ
หลังหลัง เออนั่นแหละอยู่ตรงหินข้างล่างที่ไหน
มาก็อยู่ข้างบนยี่ห้ารอให้วงมันมาดีกว่าไปหรือ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่
อยู่ซ้ายเราเนี่ยใกล้ๆเลย
อืมปาไปแล้วมา
ตายมึงวิ่งมาสิ
โอ้โอ้ฉีกแล้ว
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
รีบเลยนะรถรถเข้าเกือบกับวงแล้ว โอ้หมวกสามเกือบแตกโคตรแม่นเกิน
แม่นเกินเฮียเนี่ย เกินคนแล้ว
ไม่มันเป็นแม็กทริกแล้ว รถอยู่ไหนพี่อย่าบอกโดนวงเคลือบไปแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่มันสเปรย์ไอ้คูณหกอ่ะหนึ่งคูณอะไรนี่แหละอย่างไกลอ่ะยังแตกอ่ะโอ้โห
ผมวิ่งก่อนแล้ว รถทีหลังไม่ต้องเอาแล้ววิ่งสุดเลย
ไอ้เหี้ยนั่นมันไม่ฉุบเพื่อนเว้ย
<laughs>
ที่กูยิงได้อะแถวเนี้ย
ชิบหายแล้วหมวกกูจะแตกเดี๋ยวทีมันก็หมวกกูไปด้วย
ต่อยเพื่อนตาย
เป็นหลุม เป็นหลุมหมอด้วยนะนั่นน่ะ
ยังทันยังทัน แดกยาแป๊บ คือผมลดซอสเซอร์ไซแล้วก็มีพื้นที่อัดมากขึ้นนะ ประมาณสี่สิบหนึ่งชั่วโมงได้ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เดี๋ยวบอทแล้วคนตายหมดแล้ว
โอเค
คนไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ผมขอ airdrop นะ
สุดท้ายนะบอทไปยิงมันดิ
โอ้โห หมวกสามโอ้โห skin สูตรมามันต้องจัดก่อนข้ามหมด
บอทเก็บสามนะ <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บเข้าหัวหมด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันตายตอนไหนกันวะ
อุ้ยทิ้งของเพียบเลยเก็บก่อน
เนี่ยศพคนไอ้สัส พอแล้วนะเลิกแล้วตาท้ายแล้ว
โอเคครับ เฮล่าในหมู่บ้านด้านหน้าบอท
สวย
แล้วอาร์มเอ้ยปืน เอ็ม เค ได้ยิง
จากนี้ก็จบไปนะครับผมผมก็เล่นต่อแหละนะ คือกูเรียนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย เล่นต่อแค่นี้แหละผมไม่อัดแล้วตัวอัดเยอะไอสัตว์อัดแม่งสี่กิกะไบต์เลยอีแค่ จี เอ็ม เฮีย จี บี จำไม่ได้แหละ